จับตา นางเอกดังฟุ้งรักแฟนไฮโซ สองปีแฮปปี้ แย้มข่าวดีแต่งงาน ชีวิตดีดีแฮปปี้ทั้งงาน และเรื่องหัวใจ สำหรับนางเอกคนสวยเชียร์ ฑิฆัมพร ที่ตอนนี้ผันตัวมาทำงานเบื้องหลัง ในบทบาทของการเป็นผู้จัดเป็นครั้งแรกกับผลงานละครเรื่องแรกกระสือลำซิ่งซึ่ง feedback ตอบรับก็ดีเกินคาด ส่วนความรักกับหวานใจ บิ๊กธนพลเบญจรงคกุล ที่ตอนนี้ก็คบหาดูกันได้สองปีแล้ว มีโมเมนต์หวานหวานน่ารักน่ารักออกสื่ออยู่บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเชียร์แย้มแย้มข่าวดีว่า เรื่องแต่งงานก็มีคุยกันบ้าง แต่ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้ เราสองคนก็ยังโฟกัสเรื่องงาน ฉะนั้นเรื่องแต่งงานก็คงอีกสักพักใหญ่ ปีนี้เชียร์สามสิบห้าแล้ว แต่ก็คงไม่ให้ถึงเลขสี่ ก็อาจจะปักธงคร่าวๆไว้อีกสองปี เอาล่ะคะงานนี้ก็ต้องรอลุ้น และจับตากันว่าทั้งคู่จะประกาศข่าวดีให้ทราบกันเมื่อไหร่